ช่วงเปสุขปันสุข
เปสุขปันสุขวันนี้ครับพ่อลูกเล่งหงอยู่ที่ซอยคอนแวนต์นะครับ
โอ้ย
ถนนสีลมครับผม
ใช่เหรอป๊า
ใช่สิจ๊ะ
ซอยนี้นี่มาบ่อยแล้วนะตอนหนุ่มๆเนี่ย
เฮ้ยมาทำอะไรผมส่งคุณไปเรียนอยู่กรุงเทพคริสเตียนถนนสาทร
เออ เออ
คุณมาคอนแวนต์มาทำอะไร
นี่ไงเราต้องมาเรียนพิเศษที่นี่ไง
เรียนพิเศษโรงเรียนคอนแวนต์ที่สาวๆเยอะๆป่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละเรียนที่นั่นแหละ
โอ้โหไอ้นี่นิสัยมาจีบสาวแถวนี้เหรอ
บ้าก็เดินแบบเขาเรียกว่ามาอ่อยมาอ่อย
<laughs> มาอ่อยแล้วนี่มาเดินอ่อยอยู่กี่ปี
มาอ่อย อ่อยอยู่นานมากแต่ว่าไม่มีใครเข้ามาเลยอ่ะ
โอ้ยคุณนี่
คือ ไม่ใช่ว่าเราไม่เอาเขานะแต่เขาไม่เอาเราเลยอ่ะป๊า เอาเฮ้ยเขาเรื่องดีกว่าวันนี้อยู่ไหนเนี่ยวันนี้อยู่ไหน
คิดเอาเองดีกว่า วันนี้เราอยู่ที่นี่ไงซอยคอนแวนต์มีร้านอร่อยมากมาย
ครับผม ฮะ
วันนี้เราเชิญชวนร้านอาหารร้านหนึ่งที่อยู่ในเครือข่ายเรา
ครับ
เครือข่ายเฮียซ้งตีตายนะครับ
ใช่แล้ว
กับร้านที่ชื่อว่า Hai ส้มตำคอนแวนต์
ถูกต้องฮะ
เชิญชวนเขาไปร่วมบุญกับเราเปสุขปันสุขกับเรา
ครับ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันครับ
ไปเลยครับ และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับคุณให้นะครับเจ้าของร้าน Hai ส้มตำคอนแวนต์นั่นเองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียให้ครับ อยากจะรู้จังเลยว่าช่วงโควิดเนี่ยร้านที่ขายดีระดับของคุณให้มีผลกระทบบ้างไหม
โอ้แน่นอนแล้วครับผม
ครับผมแล้วเป็นยังไงเราแก้ไขปัญหานี้ยังไงบ้างเอ่ย
หน้าที่เราคือดูแลคนที่ลูกน้องเราให้ดี แล้วก็ยังดูแลลูกค้าให้ดีเหมือนเดิม
ครับ
นะฮะอันนี้แต่ว่าลูกค้าที่เข้ามาน้อยอ่ะมันผมว่ามันเป็นผลกระทบในวงกว้าง
ครับผม
นะฮะ
ครับผม
เราก็ปรับตัวอาจจะมีบริการส่งมากขึ้นนะฮะ
เปลี่ยนช่องทางเป็น new normal มากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ
วันนี้จัดอาหารอะไรให้ครับ
เป็นข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำครับผม
โอ้โห
โอ้โห เตรียมตัวเลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียให้มากเลยนะครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราไปร่วมเปย์สุขปันสุขกันครับผม
มือนี่มักหลายหลายอาหารถูกใจนิก ไม่ธรรมดาสอบาสอบาสอบาแต่ได้แค่นี้นะเบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้วกินดีกว่า
แซ่บบอ
แซ่บหลายเด้อ แซ่บอยู่ อร่อยกระดอกกระเดี่ยแท้นี่เดี๋ยวเราต้องไปแจกต่อนะจะไปแจกทันเหรอเนี่ยมีเวลาให้กินเยอะขนาดเนี้ย
ไปแจกทันค่ะไปแจกทันแต่คุณนี้ต้องกินให้หมดทุกอย่างเลย
ไม่ไหวหรอก แซ่บหลายเด้อค่อยที่บอกอยู่
เศร้าเศร้าเศร้า
อย่าง
หยุดกินได้แล้ว
ขออีกคำหนึ่ง
อีกคำนึง
ขออีกคำหนึ่งเด้อ
ทำไมมันตกเป็นเพี้ยนอ่ะ
ขออีกคำหนึ่งเด้อ แซ่บหลาย และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับผู้บริหารนะครับผลิตภัณฑ์ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับสวัสดีครับคุณแนทครับ
สวัสดีครับน้องแนทครับผมวันนี้จะเชิญชวนเอาขิงผงนี่ไปแจกเปสุขปันสุขด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับ ครับผม ครับ
พร้อมไหมครับถ้าหากว่าพร้อมแล้วเชิญท่านผู้ชมทางบ้านไปแจกขิงผงกับเราด้วยเล
มาเลยฮะ
ย ท่านผู้ชมครับตอนนี้พวกเรานะครับมาอยู่ที่ชุมชนคลองเตยล็อก1 2 3นะครับ
ครับ
วันนี้เรามาเปสุขปันสุขด้วยกันนะครับเราได้ข่าวว่าเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาชุมชนในนี้บริเวณนี้เนี่ยเกิดเพลิงไหม้
ครับ
เราก็เลยถือโอกาสนี้นะครับมาเปสุขปันสุขกับอาหารมื้อพิเศษทำมาร้อนๆเลยนะครับจากร้านให้ส้มตำคอนแวนต์นั่นเองวันนี้เราขออนุญาตเปสุขให้เลยนะครับเชิญเลยครับผม
ครับ เชิญเลยครับ
มอบเลยครับมอบเลยครับครับผมนี่ครับ เป็นขิงผงสำเร็จรูปนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะพอได้รับน้ำใจแบบนี้แล้วคุณยายรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โฮเป็นสุขมากลูกคนไทยไม่ทิ้งกันเนาะคนไทยไม่ทิ้งกันจริงๆ
แล้วประสบภัยคุณยายเดือดร้อนตรงไหนบ้างไหมอะคะ
<chuckles> ก็เดือดร้อนที่อยู่ที่อาศัยมั่งนะลูกค้าขายยายเป็นคนขายขนมครกผลกระทบก็คือมันก็ต่ำลงเคยรายได้แค่นี้มันก็แค่นี้ขอขอบคุณทางรายการนะคะที่มีข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างมาให้ยายทาน <chuckles> ขอขอบคุณมากๆค่ะลูก
ก็ขอบคุณมากนะคะ ในนามคณะกรรมการชุมชนล็อก123นะคะ ขอขอบคุณรายการกินเที่ยว Around the World นะคะ ที่ได้ มาแจกของให้กับคนในชุมชนในวันนี้นะคะ รวมทั้งผู้ประสบภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่มาแบ่งปันความสุขให้นะคะ และก็ขอให้รายการนะคะมีคนดูมากๆนะคะ ดังๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณแนทกับชุมชนคลองเตยล็อก1 2 3วันนี้โอ้โห
ก็วันนี้มาก็ได้ช่วยให้พี่น้องนี่เขาได้มีหนึ่งอิ่มนะคะก็เห็นรอยยิ้มที่ว่าเขามีความสุขที่เราเอาอาหารมาให้รวมทั้งเอาผลิตภัณฑ์ขิงผงตาบ้านสมุนไพรมาให้ก็น่าจะช่วยให้ทุกคนมีความสุขอะค่ะในวันนี้ค่ะ
ครับ ใช่ครับและที่สำคัญมากกว่านั้นคือตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เริ่มเห็นว่าคนก็สนใจขิงกันมากๆเลยเพราะว่ามันก็มีสรรพคุณหลายอย่างใช่ไหมคุณแนท
ค่ะ ใช่ค่ะอย่างช่วงหน้าฝนอย่างเงี้ยนะคะอากาศไม่ค่อยดีเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายตัวหรืออะไรเงี้ยค่ะดื่มน้ำขิงทุกวันอะนะคะวันละ 1แก้วนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะช่วยปรับสมดุลในร่างกาย
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแนทมากๆเลยนะครับกับผลิตภัณฑ์ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรนะฮะที่มาเปสุขปันสุขกับเราในวันนี้ขอบคุณมากครับคุณแนทครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับมีความสุขมากครับกับเปย์สุขปันสุขของพวกเราในวันนี้นะครับ
ใช่ครับ
ต้องบอกเลยว่าทุกครั้งที่เรานำเอาอาหารมื้ออร่อยเนี่ยในเครือข่ายเฮียซ้งตีตายเนี่ย
ครับ
เราอยากจะแบ่งปันความสุขให้แก่เพื่อนๆนะครับ
ครับ
ตามชุมชนต่างๆนะครับรอติดตามชมได้เลยและสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณชุมชนล็อก1 2 3 ขอบคุณครับผม
เย้ ใช่แล้วล่ะครับและที่สำคัญฮะอย่าลืมติดตามชมเราเพราะลูกเล่งหงด้วยนะครับทุกวันพุธ 5 ทุ่มตรงทาง GMM Grammy ช่อง 25 นะครับ
รายการนี้ต้องรอชมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตี